เฮ้ยมึงได้อ่านมาแบบว่า โอ้โหอ่านแต่หนังสือโป๊ <laughs> เงียบเงียบหน่อย นี่ห้องสอบ
ถ้าสองห้องอะห้องห้องอันนั้นหมา
อืมโอเคดีดีเป็นระเบียบดีปากงปากกาเตรียมกันมาหรือเปล่า ให้ผอมเข้าใจไหม
อุ๊ยอาจารย์ไปละ
นี่กูเตรียมมาละเพื่อนไม่ต้องห่วงแฟบ ปุ๊บ
มี
โอ้โหเป็นเด็กเหี้ยแต่เสือกจีเนียสโอเค ข้อที่หนึ่งโอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้ง
เรื่องเหี้ยกูโคตรฉลาด
ไอเวนี่น่าไปเป็นนายกโอ้โหของโคตร
ตีจดแป๊บตั้งใจสอบตั้งใจสอบ อย่าทุจริตเข้าใจไหมอืม เอ้ยหิวข้าวจังเว้ย เฮ้ยโอ้โหมันเขียนได้ยังไงวะเฮ้ยห้องกูนี่นักเรียนเก่งๆเยอะเลยนะเนี่ย
ไอ้ใช่ แล้วไงเอ้ยไอ้ไอ้จอนไอ้จอนไอ้จอนชิบหายแล้วมันไม่ได้ยินเรียกมันทีโอ้ยเวนเฮ้ยถีบด้วยส้นมือ
โอ้ยกูกระอักเลือดเลย
โอ้ยมึงถีบซะแรงเลย
พอดีกูพันผ้ามาหนาเกิน
โอเคถึงวิธีกูละ จ้อง จ้องให้ตามันเข หันไปส่องเงอผู้ชาย
กูทำด้วยคนเนื้อ
ตาเก๋
เพ่ง กูเพ่ง
เงอกูก็เพ่งด้วยจ้อนเพ่งด้วย อาจจะเป็นลายเสื้อธรรมดาสำหรับทุกคนแต่เมื่อคุณทำตาเขแล้วล่ะก็ มันจะรวมมิตรแล้วกลายเป็นคำ
นั่นไงมาแล้ว
เออจอนเห็น
มาแล้ว
เฮ้ยใครทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อ๋อผมตดเองครับ
เสียงตดมึงลื่นลมอ่ะตั้งใจสอบตั้งใจสอบนี่ ตั้งใจกันดีมาก เข้ม ตั้งใจดี อย่าโกงถ้าโกงอาจารย์รู้นะรู้แล้วตีตูดนะหนู อุ๊ยแผนที่สามเริ่ม
โอ๊ย
เป็นอะไร เสียงคนค้างเป็นอะไร วันนี้หนูเจ็บข้างล่างอะค่ะมีอะไรกัดขาก็ไม่รู้ โอเคอาจารย์ดูให้ อุ๊ย
โอ้โห อ้าว
โอเคมันหื่นและเริ่มได้เลย
ได้เลย จัดไปเงอะ เชิบ อาจารย์ไม่มีเสียงไม่มีเสียงตะโกนในใจ นี่กล้ามเป็นบัด เด้อเพื่อน เด้อเด้ออยากโชว์มานานแล้ว ดูเงอะ
นี่ระหว่างนี้ก็ทำให้มันไปด้วยเขียนสองหน้าพร้อมกันเป็นไงอัจฉริยะในทางที่เหี้ย
โอ้โหไปไหนแล้วหนูไปไหนแล้วหนูน้อยอาจารย์ดูให้อยู่จ้าอาจารย์ครับมันลอกข้อสอบกัน
เจอยังคะอาจารย์
ยังเลยจ้าอุ้ยมันเฮ้ยหยุดมันไว้
อาจารย์ครับ อาจารย์ขาวที่โอ้ยนี่นี่จอนจัดให้นี่ไอเวน
กระทืบแม่งเลยดีไหมเนี่ย
มันเป็นไงบ้างอาคะอาจารย์ก็อุ้มอุ้มขาวขาวๆจะโอ้ยไม่ใช่จ้ะไม่มีนะไม่มีแมลงสักตัวเลยนะจ๊ะหนูคิดมาเองหรือเปล่าล่ะอาจารย์ดูอยู่เนี่ยไม่มีเลยนะ
อาเทิบ อาเทิบอาเทิบอาเทิบ
ครูสมโชติครับปีนี้เนี่ยนักเรียนโรงเรียนเราเนี่ยเก่งกันขึ้นเยอะเลยนะครับ ทำไมล่ะครับมันได้ร้อยกันเต็มทุกคนเลยสิอาจารย์ ไม่รู้โรงเรียนเราสอนดีหรือมันมั่วกันเก่งก็ไม่รู้โอ้โหแม่งถูกทุกข้อเลยอาจารย์แม่แบบนี้ฟ้าคงผ่าแล้วล่ะครับ
อันนี้ต้องให้เดฟสุดมาผ่าเองครับแม่งถูกทุกคนเลยไอเวนอะไรวะเนี่ยช่วงว่างๆอาจารย์ก็หาอะไรทำไปเรื่อย เพลินๆ
โอ้ยร้อนจังเลยเปิดหน้าต่างหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ
ไหนเลยเปิดเปิดเลยเปิดเลย อืมอาจารย์เวฟชิบอืมปึ๊บเฮ้ยโอ้ได้มาแล้วไหนข้อสอบเป็นไงโอ้ไม่ได้ยากเย็นอะไร
โอเคอาจารย์ยังไม่เห็น
เงี้ย โอ้โห มาแล้วสิ่งที่กูรอคอยจอนเห็นแล้วครับอาจารย์ <laughs>
โอ้ชัดเจนแจ่มแจ้งเอาละเขียนต่อ ร้อยไม่เต็มไม่รู้จะว่ายังไง
วินาทีนี้ไม่ต้องพูดอะไรให้มันมากมายลอกให้ไว
โอ้ยเป่าจะไม่ทันแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเออเออเอาเอาไปเร็วเร็วเร็ว
เร็วหน่อยสิตาเดี๋ยวพี่หนูสอบต่อโคตรจะเนียนโรงเรียนเฮียนี่มีแต่อัจฉริยะในทางที่เฮีย
เฮ้ย อย่าเรียกเฮียเรียกโคโดโมะดากอนดีกว่า
ถ้าตรงนี้มาวางเอ้ยเกือบละเกือบชนะละเฮ้ย
โอเคข้อต่อไป โอ้โห แม่งจัดหนักจัดเต็มใครจ้างมาวะเนี่ย
แม่งโคตรลงทุนเอาละเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าอืมนั่นแหละดีมาก อืมไหนเทียบก่อน เอ็ดอืมเอ้ยถูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันไม่ใช่นะไอ้หนู มึงเปลี่ยนก้อนมาเป็น H ตัว H นะเข้าใจไหมตัว H นะนี่โอเค
โอ้โห
โอ้ยกูชอบงานนี้จริงๆเลย
อืมเป๊ะเออ เอาละข้อสุดท้ายโอ้โหแจ่มแจ้งปึ๊บปึ๊บชึบ นี่เรียบร้อยแหม เฮ้อ แม่บอกว่าร้อยเต็มจะซื้อมือถือให้ใหม่เฮ้ยสบายกูละ
ถ้าขนาดเนี้ยมึงขอร้อยเครื่องเถอะไอเวน
เออว่ะแม่งเต็มทุกวิชาเลย <laughs> น่าจะร้อยเครื่อง
ถูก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 ไอสัตว์ถูกทุกข้อเลยโอ้โหร้อยโอ้อะไรวะเนี่ยผอครับนักเรียนเราโคตรเก่งเลยครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงบางข้อกูยังทำไม่ได้เลยเฮีย